สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์ต่อและเรียนรู้ดูดวงสำหรับการพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนนี้ต้องเรียนทุกท่านว่า ในเดือนนี้เนี่ยมีดาวสำคัญที่ย้ายราศีก็คือดาวศุกร์นั่นเองโดยภาพรวมเดือนนี้ยังค่อนข้างเหมือนกับเดือนที่ผ่านมานั่นเพราะว่ามีดาวสำคัญย้ายเพียงแค่ดวงเดียว อย่างไรก็ตามหลายท่านบอกว่าเฮ้ยดาวพฤหัสบดีที่ย้ายมาแล้วในเดือนที่แล้วเนี่ยทำไมยังไม่ส่งผลเต็มที่ทำไมได้ดีมาส่วนหนึ่งผมเปรียบแบบนี้ครับว่าวันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนแจกโบนัสมาส่วนหนึ่งส่วนโบนัสจริงๆท่านต้องรอดาวพฤหัสบดีนั้นย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎแบบเต็มตัวเนอะซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้ปกติแล้วเนี่ยดาวพฤหัสบดีก็จะมีระยะเวลาในการเคลื่อนที่ในการย้ายราศีอยู่แต่ตอนนี้เป็นการที่เคลื่อนเข้ามาเร็วกว่าปกติเดี๋ยวจะถอยกลับมาที่เดิมดังนั้นไม่ต้องกังวลครับสิ่งดีจะมาถึงแน่นอนเอาละครับสำหรับเดือนนี้ดาวศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ราศีตุลในตำแหน่งเป็นเกษตรและในราศีตุลนี้ยังมีดาวพุธซึ่งเป็นคู่ธาตุน้ำอยู่ร่วมกันด้วยแน่นอนให้ผลดีแต่คู่นี้ก็มีข้อพึงระวังเพราะครูอาจารย์ท่านกล่าวไว้ว่าพุธศุกร์คู่นี้อย่าดูเบาดังนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันว่าในแต่ละราศีมีข้อดีหรือมีอะไรที่ต้องระวังบ้างครับ
สำหรับราศีมีน ราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายนเป็นต้นไป ในเวลา 10:21 น.ดาวศุกร์จะโคจรเข้าสู่ราศีตุล และราศีตุลนี้ถือเป็นภพมรณะของพี่น้องที่ลัคนามีน หลายท่านเริ่มกังวลแล้วว่าเฮ้ยภพมรณะนั้นจะไม่ดีหรือเปล่า ภพมรณะไม่ได้แปลว่าตายอย่างเดียวเหมือนที่ท่านคิดนะภพมรณะนั้นมีความหมายหลากหลายครับ เช่นการเดินทางระยะไกล การเดินทางไปที่แปลกใหม่ที่ต้องไปค้างอ้างแรม การติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ ที่ระยะไกลๆนั่นเอง รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพก็ใช่ หรือการสิ้นสุดลงของบางอย่าง การที่ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ไม่ได้หมายความว่าความรักการเงินหรือสุขภาพนั้นมันจะสิ้นสุดลงหรือมันจะเสียหาย เพราะศุกร์อยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรคือความมั่นคงและเป็นเกษตรที่เป็นมารดาของโลกด้วย ที่สำคัญมีดาวพุธนั้นอยู่ร่วมด้วยพุธกับศุกร์เป็นคู่ธาตุน้ำซึ่งส่งเสริมซึ่งกันและกันมีพลังสูง อยู่ตรงนี้ดีครับไม่ใช่ไม่ดี สุขภาพจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างทำให้สุขภาพท่านดีขึ้น และเน้นย้ำว่าท่านควรดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ เปลี่ยนจากน้ำหวานน้ำอัดลมชากาแฟ หรือแอลกอฮอล์มาเป็นน้ำเปล่าดูสุขภาพจะดีขึ้นประเด็นแรกสุขภาพจะดีขึ้นนะแต่ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ประการที่2เรื่องของความรัก อาจจะมีเหตุบางอย่างทำให้ไม่ค่อยมีเวลาได้ใช้ด้วยกันดังนั้นลองเปลี่ยนดูว่าถ้าสมมติต้องเดินทางไปไกลพาคนรักไปด้วยได้หรือเปล่าหมายถึงว่าไปเที่ยวนะไม่ได้ว่าจะจากกันไปนะไม่ได้ว่าเสียชีวิตนะครับก็ถ้าสมมติเดินทางไปท่องเที่ยวหรือไปทำงานเนี่ยไปด้วยกันได้ไหมก็ลองปรับวิธีการหรือว่าสื่อสารทางอื่นได้ไหมถ้าไม่สามารถที่จะไปด้วยกันได้ ซึ่งต้องบอกว่าแม้แต่ความรักก็จะมีการปรับตัวครับ ปรับตัวแล้วจะมั่นคงขึ้น โดยเฉพาะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่ดาวอาทิตย์นั้นย้ายออกในวันที่ 17เนี่ยหลายๆอย่างนั้นก็จะคล่องตัวจะดีขึ้น การงานการติดต่อสื่อสารการประสานงานรวมไปถึงเรื่องความรักการเงินจะค่อนข้างเห็นชัดขึ้นดังนั้นดาวศุกร์อย่างนี้ไม่ต้องกังวลครับเป็นภพมรณะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ทำให้ชีวิตสุขภาพการเงินนั้นและความรักด้วยดีขึ้นทั้งหมด เอาละครับนี่ก็เป็นเรื่องที่ชื่นใจนะของพี่น้องชาวราศีมีนในเดือนนี้ครับ